Teacher Anpun
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณ Kru Anpun เหมือนเดิมนะ ในวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญกันค่ะ ในเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูที่มาตรฐานและก็ตัวชี้วัดของเราก่อนนะ จะเป็นมาตรฐานในการอ่านนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับวรรณคดีหรือวรรณกรรมนะคะ ก็คือเรื่องเด็กเลี้ยงแกะที่เราจะได้เรียนต่อไปนี้นั่นเองนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ค่ะ ก็จะมีอยู่ สาม ข้อด้วยกัน คือสรุปใจความสำคัญของเรื่องได้ แล้วก็เขียนข้อคิดที่ได้จากการอ่านเรื่องเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยให้ถูกต้องนะคะ รวมถึงกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรมด้วย จะมีคะแนนให้ในตรงนี้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องเด็กเลี้ยงแกะเนาะ เราจะมาดูความหมายของการอ่านกันก่อน การอ่านนะคะ สักสักครู่นะลูก โอเคการอ่านนะคะ คือกระบวนการที่ผู้อ่านเนี่ยรับรู้สาร ซึ่งเป็นความรู้ความคิด ความรู้สึก และก็ความคิดเห็นที่ผู้เขียนถ่ายทอดออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร คำว่าลายลักษณ์อักษรตัวนี้ก็คือถ่ายทอดออกมาเป็นตัวหนังสือแบบนี้นั่นเองนะคะ การที่ผู้อ่านเนี่ยจะเข้าใจมากแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และก็ความสามารถในการคิดของผู้อ่านด้วยนะ การอ่านเนี่ยจะมีความสำคัญกับชีวิตมนุษย์เรามากนะคะ ตั้งแต่เกิดจนโตเลย เพราะว่าการอ่านเนี่ยจะทำให้เรารับรู้ข่าวสาร รับรู้ข้อมูลต่างๆเนี่ยทั่วโลก ทั้งยังเป็นการพัฒนาตนเองในด้านการศึกษา ด้านอาชีพ คุณภาพชีวิตนะคะ ทำให้เป็นคนที่ทันสมัยแล้วก็ทันโลก ทันต่อเหตุการณ์ทุกอย่าง การที่เราจะพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าได้ มันก็ต้องอาศัยประชาชนที่มีความรู้ความสามารถ ซึ่งความรู้ต่างๆเนี่ยมันก็ได้มาจากการอ่านนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยอยากให้นักเรียน ฝึกอ่านเยอะๆ อ่านให้ออกอ่านให้คล่องนะคะ เราจะได้รู้เท่าทันเหตุการณ์ทันต่อโลกอยู่เสมอค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญเนี่ยมันก็คือการอ่านที่มุ่งค้นหาสาระของย่อหน้าของเรื่องหรือว่าของหนังสือแต่ละเล่มที่มันเป็นส่วนใจความสำคัญ และก็ส่วนขยายใจความสำคัญของเรื่องนะคะ ใจความสำคัญเนี่ยมันก็คือข้อความที่มีสาระคลุมข้อความอื่นๆในย่อหน้านั้นหรือว่า เรื่องนั้นทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็คือใจความสำคัญ เช่นเรื่องนี้เขาพูดถึงอะไร มันอาจจะมีมาให้นักเรียนอ่านยาวหนึ่งหน้ากระดาษ แต่ใจความสำคัญของมันจะมีแค่ไม่มากนะคะ จะมีเขาจะพูดโดยรวมว่าเรื่องที่เรากำลังอ่านเนี่ยมันคืออะไรเท่านั้นเอง ทีนี้ค่ะคุณครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยมาดูผลเสียของการโกหกกันบ้าง ทำไมคุณครูจะต้องมาพูดเรื่องผลเสียของการโกหกด้วยคะ ก็เพราะว่านักเรียนเนี่ยได้อ่านหรือว่าดูเรื่องนิทานดูนิทานสอนใจเรื่องเด็กเลี้ยงแกะแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาสรุปนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะกันว่าเขาเนี่ยพูดถึงอะไรบ้าง แล้วใจความสำคัญข้อคิดของเรื่องเนี่ยมันคืออะไรนะอ่ะก่อนก่อนที่เราจะไปสรุปนะคะ นักเรียนจะต้องไปอ่านหนังสือเรื่องเด็กเลี้ยงแกะก่อนนะ หรือว่านักเรียนจะดูคลิปที่คุณครูส่งไปให้ก็ได้นะคะ ที่เป็นนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ แล้วเรามาสรุปพร้อมกันนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ กด pause หรือว่ากดพักกดหยุดคลิปคุณครูไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปอ่านหรือว่าไปดูก่อนก็ได้นะอ่ะเรามาดูต่อไปค่ะอ่ะคุณครูจะถามว่าเรื่องนี้เนี่ยมีตัวละครหลักคือใครบ้าง มีใครบ้างคะ มีเด็กเลี้ยงแกะ มีชาวบ้าน แล้วก็มีหมาป่านะคะอ่าถูกต้องไหม แล้วเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยเขามีนิสัยยังไงคะ มีนิสัยยังไง เขาชอบทำไม ชอบพูดโกหกนั่นเอง ไม่ดีเลยใช่ไหมคะ นิสัยไม่ดีเลยนะอ่าต่อไป ครั้งแรกที่เด็กเลี้ยงแกะตะโกนขอความช่วยเหลือ ชาวบ้านทำยังไงคะ ทำยังไง รีบวิ่งมาช่วยทันทีเลย เพราะว่าคิดว่าหมาป่าจะมากินแกะแล้วจริงๆอ่าคำถามต่อไป เมื่อมีหมาป่าฝูงใหญ่มาจริงๆ เหตุใดจึงไม่มีใครมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะเลยคะ ทำไมคะ เพราะเขาคิดว่าอะไรลูก จะถูกหลอกอีก หรือว่าบางคนก็อาจจะคิดว่า โอ๊ยไม่ใช่เรื่องจริงหรอก เพราะว่าโดนหลอกมาแล้วหนึ่งรอบ ใช่ไหมอ่า ต่อไป การที่เด็กเลี้ยงแกะประพฤติตนเช่นนี้เนี่ย มันตรงกับสำนวนใดแล้วก็หมายถึงอะไรคะ นักเรียนรู้ไหม ถ้าไม่รู้คุณครูจะตอบให้นะคะ สำนวนเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยหมายถึงการปั้นน้ำเป็นตัวนะคะ การปั้นน้ำเป็นตัวเนี่ยมันก็คือการสร้างเรื่องเท็จให้เป็นเรื่องจริงขึ้นมา หรือก็คือการโกหกนั่นเองนะคะ โกหกจนเป็นเรื่องจริงจัง อย่างเงี้ยคือการปั้นน้ำเป็นตัวนะคะ ถ้าเด็กเลี้ยงแกะไม่โกหกตั้งแต่แรก นักเรียนคิดว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงคะ เป็นยังไง ทุกคนก็จะมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะใช่ไหมคะ แล้วฝูงแกะเนี่ยก็จะไม่ถูกหมาป่ากิน ใช่ไหมนะคะ ทีนี้ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง อันนี้ก็คือข้อคิดนะ การพูดจาโกหกหลอกลวง จะทำให้ไม่มีใครเชื่อถืออีกต่อไป ดังนั้นเราควรเป็นบุคคลที่ซื่อสัตย์ทั้งคำพูดและการกระทำ ไม่เช่นนั้นนะคะ เราจะเป็นเช่นเด็กเลี้ยงแกะนั่นเองค่ะ ไม่ดีเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องมีความซื่อสัตย์นะ นักเรียนจะต้องไม่พูดโกหกนะคะ การบ้านของเรานะคะ คุณครูเนี่ยจะมีลิงก์แบบทดสอบให้หลังเรียนนะ แล้วก็การบ้านที่นักเรียนต้องทำก็คือให้นักเรียนวาดภาพ ฉากที่นักเรียนชื่นชอบในเด็กเลี้ยงแกะ แล้วก็เขียนข้อคิดไว้ด้านล่างด้วยนะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่นักเรียนวาดนะคะ วาดฉากที่ชื่นชอบ วาดให้เต็มหน้ากระดาษเลยนะ แล้วด้านล่างตรงนี้นะคะ เขียนข้อคิดที่ได้ โอ้ยใหญ่เกินไปลูก ข้อคิดที่ได้ เขียนสวยๆตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง คืออะไร นักเรียนก็เขียนไปนะคะ ไม่ต้องขีดเส้นนะ นักเรียนก็เขียนไปเลยนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดว่ามันได้อะไรบ้างนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลไว้ด้านล่างของสมุดแบบนี้ด้วยนะ เพราะว่าคุณครูจะได้รู้นะคะว่าใครทำงานมาส่งแล้วบ้างเนาะ ใครเอางานเพื่อนมาส่งอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ไม่ดีนะ แบบนี้เขาเขาเรียกว่าไม่มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้อื่นนะ เขียนชื่อชื่อแล้วก็เลขที่ก็ได้นะคะ แบบนี้ โอเค นี้เรียบร้อย นี่ก็คือการบ้านของเรานะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ และเดี๋ยวเราอาจจะเจอกันในคลิปหน้าหรือว่าในการซูมในครั้งถัดไปนะคะสำหรับคนที่พร้อมนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปทบทวนนะ